เอาละครับช่วงนี้ปรับเปลี่ยนอารมณ์มาดูที่เรื่องน่ายกย่องกันหน่อยเป็นความสูญเสียแต่เป็นความสูญเสียที่น่ายกย่องนะครับเป็นเรื่องของหนุ่มบัณฑิตวิศวะไฟฟ้านะครับที่แม้ว่าตัวเขาจะจากไปแล้วเพราะว่าอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้มนะครับจนเกิดภาวะสมองตายแต่เขาก็ได้สร้างบุญกุศลครั้งที่ยิ่งใหญ่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับหลังจากที่ญาติๆตัดสินใจมอบอวัยวะให้นำไปช่วยเหลือผู้ป่วยได้ถึงหกชีวิตครับ
ค่ะ
ด้วยคุณงามความดีนี้เองนะครับทางโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะครับและสภากาชาดไทยจึงได้มอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติแก่นายพงศกรบุญสิทธิ์หนุ่มบัณฑิตวิศวะไฟฟ้าเจ้าของเพจเกษตรกล้าที่จากไปด้วยวัยเพียง สามสิบสาม ปีเพราะอุบัติเหตุบนท้องถนนทำให้เกิดภาวะสมองตายไม่สามารถหายใจได้ด้วยตัวเองต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเท่านั้นทางญาติจึงตัดสินใจบริจาคอวัยวะให้กับผู้ป่วยที่รอการปลูกถ่ายซึ่งอวัยวะที่มอบให้นะครับก็มีตับอ่อนไตสองข้างดวงตาและหลอดเลือดสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ถึงหกชีวิตครับ
ในส่วนโรงพยาบาลปกเกล้าเองเราเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ในแต่ละวันก็ก็มีผู้เสียชีวิตมากมายนะครับ ที่จะสามารถนำเรียกว่านำอวัยวะที่ที่ ยังดีอยู่นะฮะก็สามารถไปช่วยคนไข้ได้ โดยเฉพาะในในรายนี้ที่เป็นคนไข้ที่อายุยังน้อย ก็สามารถที่จะนำอวัยวะหลายๆอย่างไปช่วยผู้ที่ต้องการได้ เพราะว่าคิวในส่วนของการที่จะรอปลูกถ่ายโดยเฉพาะเรื่องของไตเนี่ยค่อนข้างมาก
นายแพทย์วิรัตเวียงสกุณารองผู้อำนวยการศูนย์ความเชี่ยวชาญระดับสูงสาขารับบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะก็ยอมรับนะคะว่าหลายคนเนี่ยยังมีความเชื่อบอกว่าการยังมีความเชื่อแบบเดิมๆเนี่ยนะคะทำให้การบริจาคอวัยวะยังมีไม่มากแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่รอรับบริจาคมีอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าคนเฉพาะดวงตาเนี่ยมีถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน คนนะคะอันนี้เฉพาะดวงตานะจึงอยากจะช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้เห็นถึงความสำคัญเรื่องนี้เพราะว่าเป็นความหวังของผู้ป่วยบางคนรอไม่ได้ก็เสียชีวิตก็มีนะคะ
ประชาชนทั่วไปยังยังเกิดความเชื่อว่าอวัยวะจะอาจจะไม่ครบสามสิบสองบ้าง เขาจะต้องเจ็บทุกข์ทรมานบ้าง ต้องบอกเบื้องต้นก่อนว่าการบริจาคอวัยวะที่เอาไปใช้ได้เนี่ยหนึ่งต้องมีภาวะสมองตาย สมองตายหมายความว่าก้านสมองไม่ทำงานละ คนไข้ไม่สามารถหายใจได้ได้ด้วยตัวเอง หัวใจก็ต้องถูกกระตุ้นด้วยยากระตุ้นหัวใจ หากไม่ทำอะไรเลยเนี่ยภายใน สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงส่วนใหญ่เขามักจะเสียชีวิตตามมา งั้นจุดเนี้ยจะเป็นจุดที่อาจจะเอาอวัยวะออกไปช่วยคนอื่นได้
ส่วนทางญาติๆนะครับก็บอกถึงการตัดสินใจบริจาคอวัยวะของผู้ตายนะครับเพราะว่าสามารถช่วยได้ถึงหกชีวิตและเห็นว่าเป็นการสร้างบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ให้กับผู้ตายอีกด้วยครับ
ถ้าเราไม่ทำเนี่ยยังไงน้องก็ต้องตาย ต้องตายอยู่แล้ว เพราะไม่มีทางรักษา แต่ว่าถ้าเราน่ะได้บริจาคอวัยวะเนี่ยให้กับสภากาชาดไทยเนี่ยน้องก็จะได้รับผลบุญเป็นอานิสงส์ของเขานะคะ คือได้สละร่างกายส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อไปต่อชีวิตอีกหกชีวิตเนี่ยก็เลยตกลงว่ามอบค่ะ
เบื้องต้นนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจก็สามารถบริจาคได้นะครับตามสถานที่ที่รับบริจาคทั้งร่างกายอวัยวะต่างๆเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วเราอย่างผมเนี่ยบริจาคไปแล้วก็ไม่มั่นใจนะครับว่าในท้ายที่สุดถ้าเกิดเราเสียชีวิตไปจะสามารถใช้ได้หรือเปล่าแต่เบื้องต้นเนี่ยการแจ้งความประสงค์เอาไว้จะทำให้การตัดสินใจต่างๆเนี่ยง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ หรือว่าจะผ่านออนไลน์ก็ได้นะคะ
ได้ออนไลน์ได้เลยครับ
ใช่ค่ะ ก็สะดวกนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการเป็นการให้เป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ